สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 17 แล้วนะครับ จะเป็นเรื่องของดาวและกระแสสัมพันธ์ของดาว รายละเอียดเนื้อหาจะเป็นอย่างไร เชิญท่านติดตามกันได้เลยนะครับ เมื่อท่านได้ศึกษามาถึงตอนนี้ก็คงจะเริ่ม คุ้นเคยกับคำทางโหราศาสตร์หลายๆคำเช่นกุมกัน เล็งกัน โยก เป็นต้นนะครับ หลายท่านอาจเคยมีข้อสงสัยว่าคำต่างๆเหล่านี้ แท้จริงแล้วคืออะไรหรือรูปแบบไหนที่จะใช้เรียก ในลักษณะแบบนั้น คำต่างๆที่กล่าวถึงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของดาวในดวงชะตาที่อธิบายว่า ดาวแต่ละดวงจะส่งกระแสสัมพันธ์หรือส่งอิทธิพล ไปยังดาวอื่นๆที่สถิตอยู่ด้วยกันหรือไปสถิตอยู่ในภพเรือนต่างๆได้อย่างไร ทางโหราศาสตร์บางครั้งจะเรียกตำแหน่งดาวที่ส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวดวงอื่นหรือ ถึงในภพเรือนอื่นๆว่ามุมสัมพันธ์ของดาว การส่งกระแสสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน แต่จะมีอยู่2ลักษณะ ใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ลักษณะแรก เป็นมุมสัมพันธ์ที่ดาวทุกดวงสามารถส่งกระแสหรืออิทธิพลได้เหมือนกันทุกๆดวง อีกลักษณะหนึ่งจะเป็นมุมสัมพันธ์พิเศษ ที่กำหนดให้เฉพาะดาวบางดวงเท่านั้นที่จะส่งกระแสหรืออิทธิพล ไปยังดาวอื่นๆได้ หลักเกณฑ์ที่ใช้จะเป็นอย่างไรลองมาพิจารณากันไป ทีละเรื่องเลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของดาวกุมกัน ดาวกุมกันก็หมายถึงว่าดาวที่สถิตอยู่ร่วมกันในราศีเดียวกัน การสถิตอยู่ร่วมกันนั้นมีได้ตั้งแต่2ดวงขึ้นไป ดาวที่สถิตกุมกันอยู่นั้นก็จะส่งคุณสมบัติหรืออิทธิพลถึงกันและกัน เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ดังที่ท่านได้ศึกษามาแล้วในตอนต้นๆและในบางดวงชะตาที่เป็นตัวอย่าง ก็จะเห็นว่ามีดาวมากุมกันอยู่ในราศีต่างๆมากกว่า1ราศีก็มี การกุมกันนั้นจะรวมไปถึงบางครั้งที่มีดาวไปอยู่ร่วมราศีกับลัคนาด้วย ก็จะเรียกว่ากุมลัคนา ซึ่งในกรณีที่อยู่ร่วมราศีกับลัคนานั้น บางครั้งก็อาจจะมีแค่ดาวเพียงดวงเดียว ที่ไปสถิตกุมร่วมกับลัคนาอยู่ ก็ลองพิจารณาจากตัวอย่างที่ยกมาได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของดาวเล็งกัน ความหมายของดาวเล็งกันก็คือดาวที่สถิตอยู่ในราศีที่ตรงกันข้ามกันทั้งสองราศีที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม อาจมีดาวสถิตอยู่เพียงราศีละดวงหรือหลายดวงก็ได้ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นกรณีที่ดาวสถิตอยู่ตรงข้ามกับลัคนา ก็จะเรียกกันว่าเล็งลัค ในกรณีที่ดาวที่เล็งกันนี้โบราณอาจารย์หลายท่าน ก็จะมีความเห็นว่าดาวที่เล็งกันจะสามารถส่งกระแสสัมพันธ์ข้ามไปหากันได้รุนแรงกว่าปกติ เพราะเป็นการส่งกระแสจากดาวแต่ละดวงพุ่งสวนทางเข้าปะทะกัน ซึ่งก็คงจะเป็นจริงตามที่โบราณอาจารย์ท่านว่าอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าในเกณฑ์เรื่องดาวพินทุบาทนั้นจะเห็นว่าเมื่อดาวเสาร์หรือราหูสถิตเล็งลัคนาอยู่นั้นก็จะให้โทษหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ความสัมพันธ์ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการแฝงเรือนเกษตรการแฝงเรือนเกษตรหมายถึง การที่ดาวเข้าไปสถิตอยู่ในราศีที่มีดาวเกษตรเจ้าเรือนเป็นดาวดวงเดียวกัน อย่างเช่นนะครับในราศีพฤษภและราศีตุลจะมีดาวเกษตรเจ้าเรือนดวงเดียวกัน ท่านคงจำได้นะครับก็คือดาวศุกร์นั่นเอง ถ้ามีดาวดวงใดดวงหนึ่งเข้าไปสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภหรือที่ราศีตุล กฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ก็กำหนดให้ดาวดวงนั้น สามารถส่งกระแสสัมพันธ์ไปยังราศีอีกราศีหนึ่งได้ จากตัวอย่างที่ 5 ที่ยกมาก็จะเห็นว่ามีพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ และดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ราศีตุล ซึ่งทั้งสองราศีมีดาวศุกร์เป็นเกษตรเจ้าเรือน ตามกฎของการแฝงเรือนเกษตรดาวทั้งสองก็สามารถ ส่งกระแสสัมพันธ์ให้กันและกันได้ พระอาทิตย์ที่สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภก็จะส่งกระแสไปยังราศีตุลได้ ส่วนดาวพฤหัสบดีที่จะส่งกระแสไปยังราศีพฤษภได้เช่นกัน เพราะตามกฎที่ทั้งสองเรือนมีดาวเกษตรดวงเดียวกันก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็น เรื่องของเจ้าเรือนเกษตรซึ่งเป็นกฎที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการเรียนโหราศาสตร์ไทย เจ้าเรือนเกษตรก็จะมีอยู่2รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกเป็นดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรทุกเรือน สามารถส่งกระแสสัมพันธ์กลับไปยังเรือนที่ดาวดวงนั้นเป็นเกษตรเจ้าเรือนได้เสมอ ไม่ว่าดาวดวงนั้นจะไปสถิตที่ราศีใดก็ตาม ลองพิจารณาดูในตัวอย่างที่ 6 ที่ยกมาท่านก็จะเห็นได้นะครับ ว่าพระอาทิตย์ที่สถิตอยู่ที่ราศีเมษ ก็จะส่งกระแสกลับไปยังเรือนตัวเองที่ราศีสิงห์ได้ และดาวอังคารที่สถิตอยู่ราศีมังกรก็จะส่งกระแสกลับไปยังเรือนของตัวเองที่ราศีเมษและราศีพิจิกได้เช่นกัน รูปแบบที่ 2 ดาวที่ไปสถิตอยู่ที่เรือนใด สามารถส่งกระแส ไปยังดาวเกษตรเจ้าเรือนนั้นๆได้ ลองดูในตัวอย่างนะครับก็จะเห็นว่าดาวพฤหัสบดีที่ไปสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ที่มีพระอาทิตย์เป็นเกษตรเจ้าเรือน ไม่ว่าพระอาทิตย์ จะไปสถิตอยู่ที่ราศีใด ดาวพฤหัสบดีและพระอาทิตย์ก็สามารถส่งกระแสถึงกันได้ เสมอนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการแฝงดาวเกษตร ความหมายของการแฝงดาวเกษตรก็จะคล้ายกับการแฝงเรือนเกษตร ลองดูในตัวอย่างที่ 8 ที่ยกมานะครับ การมองเรื่องของการแฝงดาวเกษตรท่านก็จะต้องมองลึกไปอีกระดับหนึ่งจากการแฝงเรือนเกษตร แต่ท่านสามารถทำความเข้าใจได้โดยไม่ยากนัก อย่างในตัวอย่างที่ 8 พระอาทิตย์และดาวพุธสถิตอยู่ร่วมกันที่ราศีมีน ซึ่งในกรณีนี้พระอาทิตย์จะมีความสัมพันธ์กับดาวเสาร์ เพราะเป็นเรือนเกษตรของพระอาทิตย์ ในมุมของดาวโดยปกติดาวพุธกับดาวเสาร์จะไม่มีกระแสสัมพันธ์ถึงกันเลย หรือที่ในทางโหราก็จะเรียกลักษณะนี้ว่าไม่ถึงกัน แต่เมื่อดาวพุธกุมอยู่กับพระอาทิตย์ที่เป็นเกษตรเจ้าเรือนราศีสิงห์ ดาวพุธจึงได้อาศัยพระอาทิตย์ ส่งกระแสสัมพันธ์แบบแฝงไป กับพระอาทิตย์ไปยังดาวเสาร์ได้กรณีกระแสสัมพันธ์ในแบบนี้ทางโหรจึงเรียกว่าแฝงดาวเกษตรนั่นเอง ในตัวอย่างที่ 8 นี้ก็จะเห็นว่า พระอาทิตย์ในราศีมีนก็สามารถส่งกระแสแฝงผ่านดาวพุธ ไปยังดาวอังคารที่สถิตอยู่ราศีมิถุนและที่ราศีกันได้เนื่องจากทั้งสองราศีเป็นเรือนเกษตรของดาวพุธนั่นเอง ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของดาวตรีโกณหรือดาวร่วมธาตุ ดาวตรีโกณหรือดาวร่วมธาตุกันก็หมายถึงดาวใดที่เข้ามาสถิตอยู่ในราศี ที่เป็นราศีธาตุเดียวกัน ก็จะทำให้ดาวที่อยู่ต่างราศีกันแต่เป็นราศีธาตุเดียวกัน สามารถส่งกระแสสัมพันธ์ถึงกันได้ ความหมายของคำว่าตรีโกณก็คือจากราศีที่ดาวสถิตอยู่ในธาตุเดียวกันนั้น จะอยู่ห่างกัน5ราศีเมื่อเราลากเส้นเชื่อมระหว่าง5ราศีนั้น ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเอง ทางโหราศาสตร์จึงเรียกตำแหน่งดาวที่อยู่ห่างกัน5ราศีว่าดาวตรีโกณหรือดาวร่วมธาตุดังที่แสดงให้เห็นในตัวอย่างที่9นะครับ จากที่กล่าวถึงกระแสสัมพันธ์ของดาวทั้งหมดที่ผ่านมาในตอนนี้คือการกุมกันของดาวการเล็งกันของดาว การแฝงเรือนเกษตร เจ้าเรือนเกษตร การแฝงดาวเกษตร และดาวตรีโกณหรือร่วมธาตุกันที่ผ่านมาทั้งหมดนั้น ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระแสสัมพันธ์ของดาวที่ไปสถิตอยู่ในราศีต่างๆ ยังมีเรื่องของดาวและกระแสสัมพันธ์ของดาวอีกหลายรูปแบบนะครับ ให้ท่านได้สนใจศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งเราก็จะมาคุยกันในตอนถัดๆไป สำหรับผู้ที่สนใจจะเริ่มต้นศึกษาวิชาโหราศาสตร์ สามารถย้อนกลับไปยังรู้ไว้ก่อนไปพบโหรตั้งแต่ในตอนแรกได้เลยนะครับ ท่านลองค่อยๆศึกษาและทบทวน ก็รับรองได้ว่าคงใช้เวลาไม่นาน ท่านก็จะสามารถศึกษาและเข้าใจในโหราศาสตร์ไทยได้อย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ